เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับผม วันนี้นะครับก็อยู่ในอ่ารายการ Fozer KungZ อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่นอ่าเอาชีวิตรอด อี พี สาม นะครับผม โอเค ก็ อี พี นี้ผมบอกไว้จะมาทำฟาร์มกันนะครับ โอเค ก็ จะมาทำเป็นฟาร์มข้าวก่อนละกันนะ เริ่มเริ่มก่อน เรายังไม่มีทรัพยากรที่ไปทำพวกฟาร์มเหล็ก ฟาร์มทอง ฟาร์มอะไรนั่นนะครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มทำฟาร์มแบบ basic basic คลาสสิก คลาสสิก เออ คลาสสิก นะครับ เฮ้ย เสียง เฮ้ย Enderman เหรอ เสียงน่ากลัว น่ากลัว ต้องย้ายบ้านแล้วครับ ย้ายไปข้างบนนู่น เฮ้ย หรือว่าเราย้ายไปแล้ว เราห้ามมองหน้าของ Enderman นะ ชัดแจ๋ว เราจะไม่มองหน้ามันครับ เราจะไปเก็บ sapling และแอปเปิลของเรา เราจะปลูกต้นไม้คืน โอ้ ฝนตก What the fuck ปลูกต้นนี้มั่ง ปึ๊บ ยอด เราจะไปที่บ้านเรานะครับ ว่าแต่บ้านเราอยู่ไหนวะ บ้านเราอยู่ ตรงไหน แป๊บแป๊บแป๊บ ผมมึนอยู่ บ้านบ้านบ้าน บ้านเราอยู่ตรงไหนเนี่ยท่านผู้ชม ท่านผู้ชม บ้านเราอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอครับ ผมจำได้ว่าผมสร้างตรงนี้นะ ใช่เลย บ้านเราอยู่ตรงนี้ครับ แต่ว่า บ้านเราหายไปไหน อย่าบอกนะว่า Ender เหรอ Enderman Enderman พังบ้านทั้งหลังเลยนะครับ คุณจะโหดไปไหมครับ ทั้งหลังนั่นนั่น แล้วเหล็กผม อยู่นี่ แล้วผมมีในกล่องอีก เราสร้างบ้านยังวะ เราสร้างบ้านแล้วนะ เราสร้างใหม่เหรอ โอเคครับ เราสร้างบ้านใหม่นะ บ้านหาย Enderman ขโมย เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านเป็นไม้ birch บ้างนะครับ โอเค เราทำด้วยไม้โอ๊กมาเยอะละ ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้ แบบนี้ สาม สี่ ห้า หก ปึ๊บ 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 โห เซ็งเป็ดเลยผู้ชม เฮ้ย ติดอีกอะ เอาเข้าไป โอ้โห เซ็ง เอนเดอร์ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ รอฉันมีของดีๆกันแล้วกัน แหม ทำของหายมาเลยอะโห เซ็ง หรือว่ามันบั๊กวะ มันคงไม่ใช่บั๊กของเกมแล้วมั้งท่านผู้ชม บ้านหายทั้งหลังเลยอะเฮ้ย โอ้โห เซ็งเป็ดเลย ฝนนี่ก็ตกอยู่นั่นเลยเฮ้ย โอ้โห เซ็งเป็ด ผมจำได้ผมสร้างไปแล้วนะ บ้านอะ โอ้โห กระจงกระจกผมก็คาบไว้หมดแล้วนะ เนี่ย กระจกก็ไม่ได้อยู่ที่ผมอะ ท่านผู้ชมลองคิดเอานะครับ ว่า บ้านผมหายไปได้ยังไง เซ็งนะท่านผู้ชม โอ้โห ท้อเลย ท้อ ท้อ ดีนะมันยังไม่ค่อยมีอะไรมากอะ เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน Enderman เดี๋ยวกัน เดี๋ยว นักปราบ Enderman ให้ดู มือปราบ Enderman ยอด เดี๋ยวกัน เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ Ender มง Enderman เฮ้ย หรือว่าบ้านหรือว่าบ้านเราอยู่ฝั่งนู้นวะ แป๊บนึงนะผู้ชม ขอเดินไปดูก่อน แป๊บแป๊บแป๊บ อืม ไม่มี อ้าว นั่นก็ บ้านเราอยู่ฝั่งนู้นน่ะ ก็แปลว่าหายจริงแล้วครับ ผมไม่ได้คิดไปเองนะ เพราะว่าฝั่งนี้มันก็ไม่มีอะ เนี่ย ไม่มี ไม่มี เราไปเอาอ้อยดีกว่า เซ็งเลย Enderman โห คิดจะเปิดศึกกับข้าใช่ไหม ได้ เดี๋ยวเจอกัน Enderman อะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ให้ฉันมี full item ก่อน เดี๋ยวก่อน เฮ้ย แกะ ขนแกะแล้วก็ จับจริงเราได้ครบเลยเนี่ย เซ็งเป็ด โอ้โห โอ้ย เอ่อ โต๊ะครับ อยู่ไหนบ้า เมื่อกี้เราก็ขุดโต๊ะครับไปแล้วนี่ อ๋อ เราไว้ เราต้องครับใหม่ เราไว้ในเหมืองอันหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวเราจะทำเป็นชั้นสองนะครับบ้านเรา โอเค ก็เดี๋ยวเราจะทำให้บ้านเป็นชั้น สองชั้นนะครับ ยังไงดีอะ นี่นี่แบบนี้แบบนี้ ปึ๊บปึ๊บโอเค สติ๊ก บันไดอยู่ไหนวะ อีก อีกใช่ไหม เราได้แล้ว หนึ่ง สอง สาม โอเค ก็จะมาหนึ่งท่านผู้ชม เราผมขอ ทำอาหารกันแล้วกัน นะ หิวมากตอนนี้ มากินนะมากิน ยอด เรา มา ดูชั้นสองก่อน เราเสียต้นไม้จะโตตรงบ้านเราดิ เราต้องไปปลูกตรงอื่น เดี๋ยวค่อยปลูก เดี๋ยวค่อยปลูก ถังก็ไม่ได้อยู่ที่เรา เหล็ก เหล็กเราหายหมดเลยท่านผู้ชม เหลือไว้ให้เราแค่หกก้อนเท่านั้น เราต้องใช้อย่างคุ้มค่านะครับ เรามีหกก้อนเท่านั้นเหล็ก อืม ยอดท่านผู้ชม เราจะต้อง ใช้เหล็กให้คุ้มค่านะครับ ประมาณแค่ หกอันเท่านั้น โอเค ชั้นสองใช่ ชั้นสองเราจะทำเป็นจุดชมวิวเลยแล้วกัน วางมั่วไปแล้วอะ เฮ้ย จะตกใจเย็นนะเพื่อนๆ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ชั้นสองเราจะไม่ทำอะไรมากนะ ก็เราจะเอากระจก เราจะเอาอ่ากระจกมาปิด ตรงนี้แล้วก็ข้างบน เอาไว้ชมวิวต่างๆนานา โอเค อ่า เหมาะครับ เหมาะ แป๊บแป๊บ ห้าหก มันหมดไวครับ เราต้องเอาไปเยอะ ไม่กล้าใส่เลยท่านผู้ชม จะโดนไปอีกอะ โอเคครับ เราจะใส่พวกนี้ไปก่อนละกันนะ พี่ Enderman มาอีกแล้ว อย่ามาขโมยกล่องเราอีกนะ โอเคครับ ก็เราได้มาหนึ่งอันแล้วกระจก จะได้ครบสิบสองอันนะครับ เราจะได้ ทำ กระจกแล้วก็มาปิด แบบนะหนึ่งสอง สามสี่ห้า สิบ หนึ่งสองสามสี่ ยี่สิบสั่งนี้ยี่สิบ แปด แปดแปดสิบหก เป็นเท่าไหร่อ่ะ สองสี่ ยี่บวกอีกสองเป็นสี่ สาม หก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ไม่พอเว้ย เราต้อง ใช้อีกเยอะเลย ได้เท่าไหร่ โอเคนะครับ ก็ ถ้าอาจมีคลิปเอ้ยไม่ใช่ดิ ถ้าเกิดมีเสียงอะไรรบกวนก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับ What the บ้านกู ไอ้ creeper อะไรเนี่ย บ้าน ไอ้ creeper บ้า เราตายไปหนึ่งรอบแล้วนะครับผม เราจะต้องไม่ตายอีก สอง จึ๊บ จึ๊บ อุดอุด โห ดินห้าสิบอัน เรามองไม่เห็นนะครับ เราขอโทษ ผมขอโทษจริงๆ ดีนะนิดเดียวอ่ะ โห ดีนะ เฮ้ย วางผิด โอ้โห เสียฟรีเลยหนึ่งอัน เซ็ง ไม่น่าเลย โห ท่านผู้ชม วางผิด โอ้โห เราต้องค่อยๆวางนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราวางผิดอีก เราต้องห้ามวางผิด เพราะถ้าเราวางผิด ปึ๊บ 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 เราขาดอีกหนึ่งอันนะครับ มีห้าอันแล้วใช่ไหม หก เป็นสิบหก ได้มาสิบหกอัน เอ่อ ปึ๊บ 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 อ่า อ้าว หมด แล้วไอ้นี่เราก็จะหมดแล้วด้วย ประตูเรามียังวะ ประตู เออ ใช่ ประตู แป๊บแป๊บแป๊บ ตัดของกันท่านผู้ชม เสียงน่ากลัวมากอะ ถ้าตีทะลุได้นี่เทพเลย เราต้องปรับมุมสองครับ ถึงจะตีทะลุได้ เฮ้ย ฝนหายตกแล้วเว้ย โห เงียบกิ๊บ ขอบคุณมากครับ สี่ สี่ สาม ปึ๊บ สอง เฮ้ย creeper อีกแล้วอะ เอ๊ะ อย่าระเบิดนะเว้ย ห้าหก ปึ๊บ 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 อะไรวะ เสียงอะไรอะ อ๋อ เราจะต้องทำให้เป็นกระจกแผ่นเยอะๆ เพราะรอบนี้เราต้องใช้กระจกแผ่นแล้วนะครับ ในการปิดข้างบนตรงนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้กระจก เป็นแผ่นนะครับ มันจะไม่สวยเราต้องใช้เป็นกระจกบล็อก มันถึงจะเป็นบล็อก โอเค อ่า เร็วๆเซ่ เร็วๆหน่อยสิเพื่อน เรารอนานแล้วนะ ถ่ายทอดสดแล้วตอนนี้ลูกพี่ เราว่าน่าจะไม่พอนะครับ เรายังไม่ทันหาเรายังไม่ได้หาทางไอ้นี่เลย ออกบ้านเข้าบ้าน ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้กับตรงนี้ โอเค เอามานี่ เอามานี่ อืม เราจะต้องขุดทรายไปนะครับ เฮ้ยลึกเกิน ใจเย็น ประมาณนี้นะครับ อื้อหือ โคตรเท่ไปทางเข้าบ้าน โอเคครับ ก็ part นี้เราน่าจะ ไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ โอเคครับ ใครที่ อยากให้มี part สี่เร็วๆนะครับ ก็อย่าลืม ช่วยกันกระทืบไลค์นะครับ ก็ ช่วยกันพาเพื่อนมา subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากผมจากโฟเซอร์คุงนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ part หน้าเจอกันใหม่ครับ เจอกันคลิปหน้า See you again. Bye.